ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนนี่ไพ่นะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ วัดนะคะ ก็คือวันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะคะ คนอื่นเขาเข้าโบสถ์กันแต่ทางเราเข้าวัดนะคะ แล้วก็เราก็มาในแบบหน้าสดมาก คิวไม่มีนะจ๊ะ
ที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นธูปที่เขาเตรียมไว้ให้ แล้วก็เป็นธูปที่เราต้องใช้ในการไหว้ที่นี่นะคะ เขาก็จะมาใส่เป็นเซตให้เลย แล้วก็คือแบบไม่ต้องมานับเอง แล้วก็ตรงข้างๆนั้นนะคะ ก็จะเป็นแบบแก๊สเปิดแบบให้เราจุดแล้วมีแบบว่าเป็นเทียนด้วย เป็นเทียนก็จะอยู่ฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้
พอเราจับเสร็จแล้วก็ต้องใช้สีแดงนะคะ มาตรวจว่ามันได้ไหมใช่อันนี้ไหม ถ้าไม่ใช่ก็ต้องแบบ หยิบใหม่
นี่ใบนี้ก็เป็นของเรานะคะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้ามาใน IKEA นี่เป็นครั้งแรกที่เรามา IKEA นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันว่าใน IKEA มีอะไรบ้างตื่นเต้นแย่